สี่นิสัยที่ยิ่งทำยิ่งจน หนึ่งค่ะ นิสัยกังวล หวาดระแวง คิดเยอะ คิดวน อยากได้ชีวิตอย่างที่คุณใฝ่ฝัน คุณก็จะต้องลงมือทำวันนี้ให้ดีที่สุดค่ะ สอง นิสัยเจ้าคิดเจ้าแค้น แทนที่จะเอาเวลาดีๆ ไปคิดเรื่องที่มันสร้างสรรค์ แต่ใช้จ่ายเวลาหมดไปกับความหลังที่ทำให้ตัวเองเป็นทุกข์ แทนที่จะเอาสติปัญญามาพัฒนาตัวเอง แต่กลับไปนั่งใช้จ่ายเวลาคิดแต่เรื่องที่คนอื่นดูถูกตัวเอง แล้วเมื่อไหร่คุณจะมีความสุข นิสัยที่สามคือนิสัยขาดความเชื่อมั่นในตัวเอง บางคนเกิดมาเพื่อคุกเข่าให้กับโชคชะตาอย่างเดียว คิดแต่เรื่องสูงต่ำ คิดแต่ฉันไม่เก่ง ฉันไม่รวย ฉันไม่มีความสามารถเหมือนคนอื่น ฉันไม่ได้เพียบพร้อมเหมือนคนอื่น ฉันไม่ได้โชคดีเหมือนคนอื่น บางทีการที่เรามัวแต่กดดันชีวิตของตัวเอง มันก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นมาได้ ถ้าวันนี้คุณยังไม่ได้ให้คุณค่าตัวเอง แล้วใครจะเห็นคุณค่าในตัวคุณ เพราะตัวเราเองยังไม่ให้ค่าตัวเราเองเลย ท้ายข้อสี่ นิสัยเห็นแก่ได้ เปลี่ยนตัวตนเป็นคนที่ใช่ ทั้งๆที่ตัวเราเองก็ไม่ได้ใช่คนแบบนั้น ขายสินค้าที่ไร้คุณภาพ โกงตาชั่งบ้างแหละ พูดในสิ่งที่ไม่ใช่เรื่องจริง หลอกล่อให้คนเชื่อ เพียงแค่เพื่อให้ได้แค่กำไร ยอมแลกศักดิ์ศรีและความซื่อสัตย์ทั้งหลาย เพียงแค่เพื่อให้ได้แค่ผลประโยชน์ ถ้าทำสิ่งเหล่านี้จนกลายเป็นนิสัย คุณก็จะกลายเป็นคนที่เห็นแก่ตัวในสุดท้ายนั่นเองค่ะ บอสหนิงไม่อยากให้ทุกคนเอาสี่นิสัยนี้ไปใช้ เพราะสุดท้ายคุณจะกลายเป็นคนที่มีแต่วันจมไม่มีวันเจริญค่ะ ถ้าอยากประสบความสำเร็จในชีวิตก็ห้ามทำสี่นิสัยนี้นะคะ